กลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้งแล้วครับสำหรับศึกฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับและค่ำคืนวันนี้ไล่เรียงจากโปรแกรมฟุตบอลครับน่าสนใจเสียเหลือเกินครับเป็นทางของคอฟุตบอลแบบเราจริงๆครับวันนี้เหมือนเดิมครับ3คู่พร้อมเสิร์ฟแล้วหน้าช่องครับก็เอาเป็นว่าชอบตัวไหนตามมาได้เลยครับส่วนใครที่อยู่ในบ้านเมื่อวานนี้ครับยินดีด้วยครับสำหรับตัวซุปเปอร์ VIP ของเราครับที่จัดวางให้อย่างทางด้านของโวเวนดัมเองนี่เลยครับ เดินหน้าเข้าวินเดินหน้าเส้นชัยเข้าเส้นชัยกันแบบต่อเนื่องครับสำหรับตัวซุปเปอร์ VIP ครับก็ใครที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับอยากมาตามตัวที่นัดมั่นใจที่สุดแบบนี้ครับก็เปิดใจเพิ่มเพื่อนแอปเขียวใต้รูปโปรไฟล์ครับหรือในคอมเมนต์ได้เลยครับรับรองว่าการันตีความสดชื่นครับให้กับพี่ๆในบ้านทุกวันอย่างแน่นอนครับวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันครับที่โมเมนตัมดีเสียเหลือเกินครับที่เราจะไปบวกด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไม่ได้เข้าบ้านวันนี้ถือว่าพลาดมากๆครับไปลุยกันเลยครับพร้อมแล้วไม่ต้องเสียเวลาครับสำหรับ3คู่พร้อมเสิร์ฟหน้าช่องเป็นคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่แรกครับเป็นเกมระหว่างสปาร์ตาปาครับเปิดบ้านพบกับผู้มาเยือนอย่างแอตแลนติโกมาดริดครับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มครับแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ผู้มาเยือนอย่างแอตแลนติโกมาดริด1ประตูกินครึ่ง2ประตูกินเต็มครับสำหรับคู่นี้แนวต้านแบบนี้ไปดูภาพรวมไปดูกระแสภายในครับนัดแนะนำให้เชียร์ครับผู้มาเยือนอย่างแอตแลนติโกมาดริดได้เลยครับเจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาครับวันนี้อาจจะได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองก็จริงครับแต่ว่าผลงานภาพรวมช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ4เกมหลังสุดจากทุกรายการไม่ชนะเลยดีที่สุดคือเสมอ2เกมและแพ้ไป2เกมครับส่วนผู้มาเยือนอย่างแอตแลนติโกมาดริดตอนนี้กำลังมั่นอกมั่นใจครับเดินหน้าเก็บชัยชนะรัวๆมาถึง5เกมติดอาจจะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนครับแต่ในเรื่องของเกรดบอลรวมไปถึงคุณภาพของตัวนักเตะก็ยังค่อนข้างแตกต่างกันเยอะพอสมควรครับประกอบกับกระแสภายในและแนวต้านที่เปิดมาวันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สวยใช้ได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้างมั่นใจครับว่าอย่างน้อยที่สุดแอตเลติโกมาดริดครับจะบุกมาเอาชนะสปาร์ตาปาร์คได้อย่างแน่นอนไปลุ้นมาเลยที่2เพื่อกินกันแบบเต็มๆยืนผู้มาเยือนครับอย่างแอตเลติโกมาดริดได้เลยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ที่2ครับเป็นเกมระหว่างอินเตอร์มิลานครับพบกับทางด้านของผู้มาเยือนอย่างอาร์บีไรซิกสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มครับแนวต้านเนี่ยไปอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลาน1ประตูยก2ประตูกินครับสำหรับคู่นี้ยืนเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานได้เลยครับต้องบอกว่าเกรดบอลยังคงต่างกันค่อนข้างเยอะครับประกอบกับเกมนี้เป็นเกมในบ้านของอินเตอร์มิลานซึ่งเกมในบ้านของอินเตอร์มิลานเองเนี่ยมีความแข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับและภาพรวมช่วงหลังของอินเตอร์ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมครับกับการที่5เกมหลังสุดจากทุกรายการแย่สุดคือเสมอกับนาโปลี1-1ในลีกครับแต่อีก4เกมที่เหลือจาก5เกมหลังสุดเก็บชัยชนะทั้ง4เกมครับสวนทางกับผู้มาเยือนอย่าง RB ไรซิกครับผลงานเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่กำลังเป๋กำลังเมาหมัดจริงๆครับ4เกมแพ้3เสมอ1ครับวันนี้รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วยแนวต้านกระแสภายในก็ชัดเจนครับว่า เจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานวันนี้ดูดีกว่าเยอะพอสมควรครับกับการที่จะเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเอง จึงไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนครับเอาเป็นว่าไม่เจ้าก็เจี๊ยครับคู่นี้เชียร์อินเตอร์มิลานเป็นตัวเน้นตัวที่2ได้เลยครับ คู่ที่3ครับเราไปลุยกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปน2ครับวันนี้อัลเมเรียครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอร์โดบาคู่นี้ก่อนเกมเริ่มครับแนวต้านเนี่ยไปอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างอัลเมเรียครับซึ่งวันนี้ต้องเปิดบ้านครับบังคับชนะสถานเดียวครับสำหรับคู่นี้ครับแนวต้านแบบนี้ไปดูภาพรวมไปดูกระแสภายในครับเชียร์เจ้าบ้านอย่างอัลเมเรียได้เลยครับคู่นี้เลือกไม่ยากครับเพราะว่าผลงานเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับอัลเมเรียอยู่ในช่วงที่มั่นอกมั่นใจกับการที่เก็บชัยชนะติดต่อกัน4เกมติดประกอบกับเกมนี้เป็นเกมในบ้านและสถิติในบ้านแข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับส่วนผู้มาเยือนอย่างคอร์โดบาเองครับช่วงนี้ต้องบอกว่ากำลังเมาหมัดครับชนะไม่ค่อยได้ครับ5เกมชนะ1ครับหนักเสมอไปถึง3เกมและแพ้ไป1เกมแต่ว่าปัญหาหลักของคอร์โดบาเกมเยือนครับหากย้อนกลับไปเนี่ย8-9 เกมหลังสุดเนี่ยดีที่สุดคือเสมอ2เกมนอกนั้นคือแพ้หมดเพราะฉะนั้นวันนี้ครับแนวต้านแบบนี้ดูๆแล้วไม่ใช่ปัญหาครับสุดท้ายแล้ว90 นาทีอัลเมเรียครับจะเบียดเอาชนะคอร์โดบาได้เป็นอย่างน้อยยินเจ้าบ้านอย่างอัลเมเรียได้เลยครับก็3คู่วันนี้ครับอินเตอร์มิลานแอตเลติโกมาดริดและยูดีอัลเมเรียไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับส่วนตัวที่มั่นใจที่สุดอยู่ในบ้านครับเปิดใจเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลกันแบบมีความสุขครับและจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ำคืนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ